คลิปนี้จะมาเล่าวิวัฒนาการของเกม Roblox ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงณปีปัจจุบันคือปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ งั้นเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลานะฮะ ซึ่งเริ่มต้นเลยนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอนนั้น Roblox ยังเป็นแค่โปรแกรมจำลองฟิสิกส์แบบ ทู ดี นั่นเอง ซึ่งก็ได้ทำการขายไปปี สองพันสี่ เหล่าทีมงานของ Roblox ได้คิดว่าถ้าสมมติว่าเราได้สร้างเกม มันก็คงจะเป็นอะไรที่ดีนะ เขาก็ได้เริ่มสร้างเกมแบบจำลอง physics engine ของเขาก็คือเกม Dynablox นั่นเอง แต่ก่อนนั้นจะชื่อว่า Dynablox นะครับ ไม่ใช่ Roblox ในเหมือนปัจจุบันในตอนนี้นะฮะ โดยเดวิดบาสกี้แล้วก็อีริกแคสเซลยังไม่มีเกมหรือ map ที่เข้ามาเป็นแบบให้เล่นจริงๆ เพราะมันรูปแบบการทดลองนั่นเอง ฟีเจอร์สำคัญก็คือ Physics Engine เบื้องต้น ก็เหมือนกับ Physics ทู ดี อันที่แล้ว แต่ครั้งนี้เป็น ทรี ดี และคลิปนี้ไม่ได้จัดมาแค่ทำเพื่อประวัติ Roblox อย่างเดียว แถมยังมีการทวนความจำหรือความหลังเกี่ยวกับอดีตของ Roblox ที่พวกเราเคยเล่นกันเมื่อปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ที่ผู้คนอาจจะลืมแล้ว และผมเอากลับมาพูดใหม่ มาต่อเลยแล้วกันครับ ปี สองพันห้า เปลี่ยนชื่อจาก Dynablox เป็น Roblox แล้ว เปลี่ยนชื่อเป็น Roblox อย่างเป็นทางการเพื่อให้เรียกง่ายขึ้น เพราะว่า Dynablox มันเรียกยาก เริ่มเปิดให้ทดสอบระบบกลุ่มเล็กๆ สร้าง map ได้ ยังไม่มีเกมดัง มีแค่ map พื้นฐาน เช่น Build Test สร้างมาเพื่อ test map เฉยๆ ปี สองพันหก เปิด Public Rush Roblox เปิดให้เล่นสาธารณะได้แล้ว ได้มีระบบการสร้าง map ขึ้นมา และก็มี อาร์ หก หรือว่าสไตล์ตัวเหลี่ยมที่เราเห็นในปัจจุบันนั่นเอง Basic Terrain ทู เพิ่มพวกภูเขา พวกน้ำ หรือว่าพวกวัตถุดิบแวดล้อมที่เกี่ยวกับธรรมชาติเข้ามาในเกม Roblox นั่นเอง map ดังยุคแรก Crossroads โดย Roblox map พี วี พี แบบคลาสสิก Rocket Arena เกมยิงจรวดแบบ พี วี พี ซึ่งน่าจะเป็น map แรกของเกม Roblox ปี สองพันเจ็ด เริ่มมีระบบการแต่งตัวเข้ามาในเกมนี้ แล้วก็มีระบบ Builder Club ซึ่งมีเป็นระดับขั้นว่าถ้าเราเติมเท่านี้จะได้สิทธิพิเศษแบบไหน แล้วก็ได้เพิ่มระบบเพื่อนให้เพื่อนนั้นเล่นด้วยกันได้ map ที่ได้รับความนิยมของปีนี้ก็คือ Chaos Canyon เป็นเกมแนวต่อสู้ พี วี พี บนพื้นที่เขาวงกต แล้วก็ map Ultimate Paintball เกมยิงปืนสไตล์แนว Paintball นั่นเอง ปี สองพันแปด เป็นปีที่ Roblox เริ่มที่จะดังขึ้นเรื่อยๆ ได้มี badge หรือว่าความสำเร็จใหม่ๆที่อยู่ใน map เข้ามา มี leaderboard ที่อยู่ทางขวาบน แล้วก็มี game stat ซึ่ง game stat ที่ว่าก็น่าจะหมายถึงพวก บอกว่าผู้เล่นมีผู้เล่นกี่คน มีไลค์กี่ไลค์ มี dislike กี่ไลค์ ซึ่งปีนี้จะสร้าง tycoon ขึ้นมาหลากหลายมากมาย และ map ที่ดังในสมัยนี้ก็คือ Sword Fight on the High เกมแนวต่อสู้เกาะลอยฟ้า เอ๊ะมันผมเคยเล่นนะเนี่ย Build to Survive the Survival แนวเอาตัวรอดบวกสร้างฐาน โคตรคิดถึงเลย สองพันเก้า ระบบเกียร์ และความเร็วเกมที่ดีขึ้น ฟีเจอร์ใหม่ Gear System อาวุธหรือเครื่องมือ อย่างเช่นดาบที่เราถือกันได้นะตอนนี้ Optimization หรือ Script Engine ที่ปรับปรุง ก็น่าจะเพิ่มเกี่ยวกับพวกระบบฟิสิกส์ให้มันดีแล้วมันสมเหตุสมผลมากขึ้นนะครับ map ดังของปี สองพันเก้า ก็มี map ดังที่ปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนรู้จักอยู่ก็คือ map Work at a Pizza Place การจำลองการทำงานในร้านพิซซ่ากลายเป็นตำนานจนถึงวันนี้ ใครเคยเล่นลองลงมาเมนดูนะครับ และ map ที่ สอง เลยที่ดังพอๆกันในปัจจุบันนี้ก็คือ National Disaster Survival เป็นเกมเอาตัวรอดจากภัยพิบัติสุดฮิตโคตรฮิตและก็โคตรสนุกเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนพวกปี สองพันสิบ เจ็ด สองพันสิบแปด ผมก็เล่นแบบนี้เป็นประจำ สองพันสิบ ระบบ Economy ที่เริ่มจริงจัง เริ่มมีระบบ Affiliate โปรแกรมชวนเพื่อนเพื่อรับ Robux โอ้ทำไมสมัยนี้ไม่มีบ้างเนี่ย Avatar Shop เริ่มขยาย เริ่มมีการขายของสินค้าที่มากขึ้น เริ่มมีการขายชุดเครื่องแต่งกาย หมวก Limited อะไรอย่างนี้มามากยิ่งขึ้น Roblox Studio เริ่มพัฒนาขั้นสูง เพื่อที่ทำให้เหล่า creator ที่สร้าง map ใน Roblox นั้นสร้าง map ได้มีคุณภาพมากขึ้น และ map ยอดฮิตในปี สองพันสิบ นี้ก็คือ Underwater World เป็นเกมแนว เอฟ พี เอส ใต้ดิน ซึ่งถ้าใครเคยได้ยินแบบนี้ก็น่าจะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมมันคุ้นจัง ใช่ คุณก็น่าจะอาจจะเคยเล่นนั่นแหละ เพราะปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนเล่นอยู่ Speedrun หนึ่ง เป็นเกมที่เราจะต้อง speedrun เพื่อที่จะ parkour ทำสถิติ และก็ค่อนข้างหัวร้อนเลย เพราะผมเคยเล่นมาแล้ว ต่อไปปี สองพันสิบเอ็ด ถึงปี สองพันสิบห้า ปี สองพันสิบเอ็ด เริ่มเข้าสู่ยุคเกมคุณภาพ ฟีเจอร์ใหม่ Dynamic Lighting เริ่มมีการใช้เงา เพื่อสร้างความสวยงามให้กับ map ต่างๆ เพิ่มแคตตาล็อกไอเทมมากมาย Roblox Studio เพิ่ม library แจกโมเดลสคริปต์ให้ใช้ฟรีซึ่งสะดวกต่อ creator ทั้งหลาย map ดังๆที่มาในปี สองพันสิบเอ็ด Tycoon เกมเริ่มเฟื่องฟู เช่น Retail Tycoon Restaurant Tycoon และรวมถึง map Hide and Seek Extreme เวอร์ชันต้นฉบับ เริ่มสร้างช่วงปลายปีของปี สองพันสิบเอ็ด เกมเริ่มมีการพัฒนามากขึ้น มีผู้พัฒนาที่จริงจังมากยิ่งขึ้น ปี สองพันสิบสอง Roblox เริ่มเข้ามาใน iPad และ iPhone เพื่อเปิดตัวให้ทุกคนได้เล่นกัน เริ่มพัฒนา Mobile ยู ไอ เพิ่ม จี พี ยู ทู สำหรับนักพัฒนาให้ทำระบบหน้าจอได้ง่ายยิ่งขึ้น map ดังในปี สองพันสิบสอง Survival The Natural Disaster ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆเลย Call of Roblox ไฟ map แนว เอฟ พี เอส แนว Call of Duty Roblox Version เริ่มเป็นที่รู้จักของผู้คนหลากหลาย ปีนี้ Roblox เริ่มเข้าสู่มือถือ เพิ่มผู้เล่นแบบก้าวกระโดด ปี สองพันสิบสาม เปิดระบบ DevX แลก Robux เป็นเงินจริง ฟีเจอร์สำคัญ เปลี่ยน Robux เป็นเงินจริง เปลี่ยนเงินจริงเป็น Robux นั่นเอง ผู้พัฒนาก็สามารถหารายได้ได้แบบง่ายดายเลยแหละ เพิ่ม Game Pass และ Develop Product map ดังๆในปีนี้ ปี สองพันสิบสาม ก็คือ Murder Mystery เวอร์ชันตั้งต้น ได้รับความนิยมแบบไม่มากเท่าไหร่นะปัจจุบัน ต่อไปก็คือ The Mad Murder กลายเป็นต้นฉบับของ Murder Mystery Roblox เริ่มเข้าสู่ Creator Economy อย่างแท้จริง เพราะว่าเราสามารถหารายได้จากมันได้ สองพันสิบสี่ พัฒนาระบบแสง บวกเพิ่มแอนิเมชันฟีเจอร์ที่เด่นๆเลย Lighting System ทำให้ผู้เล่นมีแสงเงา และแสงสว่างอย่างสมจริง Animation Editor เริ่มเพิ่มเข้ามาสามารถทำแอนิเมชันที่เราเห็นในปัจจุบันได้ ที่ฝรั่งเขาทำกันนะนะ เพิ่มระบบ sound แล้วก็เพลงต่างๆ ที่เข้ามาในระบบ Tycoon ที่คุณเห็นตอนปี สองพันสิบเจ็ด ที่มันมีเพลงเพราะๆแล้วแบบปัจจุบันโดนติดลิขสิทธิ์ไป <laughs> Oh my god bro map ดัง Tower of Hell เริ่มต้น เริ่มพัฒนา map แนว Obby ที่ยากและเริ่มท้าทาย Murder of Mystery สอง โดยนิคิเปิดตัวกลายเป็น map ระดับตำนาน ซึ่งผมก็เล่นอยู่ในช่องนั่นเอง เกมเริ่มมีระบบเคลื่อนไหวที่สมจริง และน่าสนใจขึ้นมากเลย ปี สองพันสิบห้า เริ่มเข้าสู่ปีระดับตำนานของเกม Roblox แล้ว และจะยิ่งพีคขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงปี สอง สองพันยี่สิบห้า Roblox ลง Android บวกเกมในมือถืออย่างเต็มรูปแบบ ฟีเจอร์ใหม่ Roblox เปิดให้เล่นเกมบน Android Studio เพิ่ม Creator Analysis หรือว่าระบบการวิเคราะห์ของ Creator นั่นเอง เพิ่มระบบป้องกัน Script Hack แต่ก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ในปัจจุบัน map ดังในปีนี้ก็คือ Work at a Pizza เริ่มกลับมาได้รับความนิยมอีกรอบนึง Theme Park Tycoon เปิดให้เล่นเวอร์ชันแรก และก็พัฒนาต่อเป็นภาค สอง นั่นเอง ต่อไปปี สองพันสิบหก Roblox บังคับให้ใช้ฟีเจอร์นี้กับทุกเกม คือฟีเจอร์การแฮกและอวตารใหม่ อาร์ สิบห้า เคลื่อนไหวได้สมจริงกว่า อาร์ หก แต่ก็ตัวเหลี่ยมเหมือนเดิมอ่ะล้อเล่น <laughs> ไม่ใช่ map ที่ดังในปี สองพันสิบหก Murder Mystery สอง ได้รับความนิยมเป็นพลุระเบิด Theme Park Tycoon สอง เปิดตัวอย่างเป็นทางการ แต่ตอนนี้ผมไม่ค่อยเห็นเลยแฮะ ปี สองพันยี่สิบห้า Bee Swarm Simulator เริ่มได้รับความสนใจจากพี่กระชาวันทูเพที่ผมชอบ โอ้ผมชอบดูเขาเติมมาก ปี สองพันสิบเจ็ด โตแรงระดับโลก ฟีเจอร์เด่น Develop Forum เปิดให้คนทั่วโลกเข้าได้ เพิ่มระบบ ยู จี ซี สำหรับ Avatar Item map ที่ดังในปีนี้ ซึ่งปีนี้เป็นระดับปีในตำนานที่ยูทูบเบอร์ได้เข้ามาทำคลิปเกี่ยวกับ Roblox โดยเฉพาะของฝรั่งที่ค่อนข้างตำนาน มีเพลง มีเสียง iconic สุด nostalgia ซึ่งไม่แปลกที่จะมี map ดังๆ ที่พวกเราอาจจะเคยเล่น map แรกเลยก็คือ Adopt Me ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกแต่ยังไม่ใช่เวอร์ชั่นที่มีสัตว์เลี้ยงเข้ามา Bloxburg เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอด ซึ่งเราจะต้องทำงานหาเงิน ดูแลสี่สถานะที่อยู่ในตัวของเรา ซึ่งตอนนั้นยังเป็น ยี่สิบห้า Robux อยู่ Jailbreak เปิดตัวครั้งแรกทำลายสถิติผู้เล่นสูงที่สุด Roblox กลายเป็นโลกแห่งเสมือนจริง และต่อจากนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ผมก็จะให้ดูอะไรบางอย่าง ที่ทุกคนอาจจะลืมไปแล้วนั่นคือระบบ ยู ไอ ซึ่งเป็นระบบที่ iconic มาก แต่ไม่ใช่ตอนนี้ แล้วเราจะมาเจอกันท้ายคลิปว่าความเป็นตำนานนั้นจะเป็นยังไง สองพันสิบแปด จุดเริ่มต้นของ Multiverse ฟีเจอร์เด่น Avatar Shop เริ่มเปิดให้ ยู จี ซี Creator ขายไอเทมเอง ระบบ Lighting แบบใหม่ Future Lighting ทำให้ไฟหรือแสงนั้นมีความชัดเจนและสวยงามกว่าเดิม ซึ่งอัปเดตมา สาม รอบแล้วระบบอีเวนต์เริ่มจัดใหญ่ยิ่งขึ้น เช่น Egg Hunt หรือ Easter Egg ในปัจจุบัน Ready Player One Event map หรือเกมดังในปีนี้ ปี สองพันสิบแปด Adopt Me เวอร์ชันสัตว์เลี้ยงเปิดตัว peak มาก ทะลุทำให้ Roblox นั้นพังไปเลย เพราะว่าอัปเดตแต่ละครั้งผู้เล่นเกินแสนตลอด Oh my god bro ไม่รู้ว่าใช่สมัยนั้นหรือเปล่านะ Adopt Me ช่วงนั้น peak โคตรเลย เพราะว่ามีระบบสัตว์เลี้ยงเข้ามา และซึ่งตอนนั้นผมก็ติดงอมแงมด้วยเช่นกัน ถึงแม้จะเป็นเกมเด็กแต่ว่าตอนนั้นผมก็เด็กอยู่เหมือนกันนะนะ <laughs> ใครเคยเล่นก็เม้นได้นะครับ Royale High ในปีนี้เป็นเกมแนวแฟนตาซี แต่งตัวบวกโรงเรียนบวก อาร์ พี สุดยอดฮิตซึ่งผมก็เล่นเหมือนกันถึงแม้จะเป็นเกมผู้หญิงแต่ผมไม่สนใจผมเล่นหมด Tower of Hell กลายเป็นเกม Obby ที่ท้าทายที่สุด แต่ก็ยังไม่เท่าผมหรอกที่ผมแม่งเก่งกว่าครับ Roblox เข้าสู่ยุคการพัฒนาโซเชียลแพลตฟอร์ม บวก Economic บวก Metaverse มันคือเกมจำลอง แล้วก็สามารถหาเงินได้ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เราสามารถรวมตัวเข้ามาเล่นเกมด้วยกันได้อย่างสนุกสนานนั่นเอง ปี สองพันสิบเก้า Roblox กลายเป็นไลฟ์สไตล์นั่นเอง ซึ่งฟีเจอร์ใหม่คือ Live Event เริ่มมีการจริงจัง มีคอนเสิร์ตใน Roblox นั่นเอง Voice Chat ที่เริ่มมีการทดลองมาใช้จริงในเกม Roblox แต่ยังไม่เปิดตัว Roblox Premium แทนที่ Builder Club เดิม map ดังในปีนี้ เกมระดับตำนานอย่าง Piggy ก็เริ่มเปิดตัวเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดหนีหมูอย่างต่อเนื่องที่มีเนื้อเรื่อง เกม Tower Defense Simulator เกมแนวป้องกันฐานที่โคตรจะตำนานแล้วผมก็ชอบ ซึ่งปัจจุบันผมก็ยังเล่นไม่สิเมื่อวานผมยังเล่นอยู่เลย Arsenal เกมแนวยิงปืนสุดฮิตสนุกจริงๆ เกมนั้นผมแนะนำให้ไปเล่น และถ้าทุกคนฟังมาถึงตอนนี้ ผมก็ขอให้ทุกคนนั้นกด subscribe เพราะว่าตอนนี้ผมพูดจนเมื่อยปากแล้วล่ะทุกคน แล้วก็ถ้าใครกด sub แล้วผมก็ขอจุ๊บมัวจุ๊บมัวแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ถ้าคุณรักผม Roblox เริ่มกลายเป็นวิดีโอโต้เสมือนจริงมากกว่าแพลตฟอร์มเกม สองพันยี่สิบ ยุคแห่งโควิด สิบเก้า ฟีเจอร์เด่นเลย Roblox Studio อัปเกรดเป็นครั้งใหญ่ ระบบ Social Link ใน Roblox นั้นจะมีลิงก์ YouTube Twitter Discord อยู่บนหน้าข้อมูลเกมของเรา partner เริ่มมากขึ้น Gucci Nike Vans และอื่นๆอีกมากมาย map เกมดัง Brookhaven ได้เปิดตัวในปีนี้ ซึ่งเป็น อาร์ พี อันดับหนึ่งของโลกแล้วตอนนี้ ซึ่งปัจจุบันก็มีคนเล่นหลายแสนอยู่เลยนะ Adopt Me ทำลายผู้เล่นไปมากกว่า หนึ่งจุดหก ล้านคน ซึ่งน่าจะ peak สุดๆไปเลย Roblox น่าจะล่มไปแล้ว และเกมต่อมาที่ดังเลยก็คือ Funky Friday Anime Fighting Simulator ที่คนที่ติดอยู่ในสถานะ cooldown เอ้ยเขาดาวอยู่บ้านก็คงต้องเล่นแบบแนว เอ เอฟ เค แนวนี้ คือ Anime Fighting Simulator นั่นเอง Roblox โตระเบิดกลายเป็นแอปที่นิยมที่สุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบห้า Roblox กลายเป็นแพลตฟอร์มระดับโลก ฟีเจอร์ใหม่ Voice Chat ที่เข้ามาเปิดให้ใช้กับผู้เล่นบางคนได้ใช้ Roblox เข้าสู่ตลาดหุ้น กลายเป็นบริษัทมหาชน oh my god มาใหญ่จังวะ Roblox เพิ่มระบบ Dynamic Head สาม ดี Friction Animation สำหรับอวตารนั่นเอง ก็แบบบาบาบาขยับปากขยับปาก โอ้ยแต่แต่นี่มันผ่านมา สี่ ปีแล้วเนี่ย โอ้ ทุกคนนานนานอยู่นะ map เกมดังในปี สองพันยี่สิบเอ็ด Pet Simulator X เริ่มเปิดตัวเกมสะสมสัตว์สุดยอดฮิต Bed Wars เกมสุดสนุกสนานที่โคตรสนุก ถ้าใช้ macro เล่น ไม่ผมไม่ใช้ ผมแค่พูดเล่นเฉยๆเกม พี วี พี แนวสร้างป้อมเหมือน Bed Wars เดี๋ยว Bed Wars มันก็ชื่อ Bed Wars ปะวะ เอ้ยช่างมัน Snap Battle เป็นแบบแนวตบหน้าเพื่อให้คนตกเหวเล่นๆ Roblox กลายเป็นแบบแพลตฟอร์มในสังคมดิจิทัลระดับโลกปี สองพันยี่สิบสอง เทคโนโลยีล้ำก้าวกระโดด Laser Clothes มีเสื้อผ้าสามมิติ หรือที่เราเห็นกันคือเสื้อโค้ทที่มันไม่ใช่แนวคลาสสิกนั่นเอง ระบบ เอ ไอ สำหรับ เอ็น พี ซี ที่ใช้สำหรับ Creator หรือ Develop ทั้งหลาย ระบบ Develop Confidence Roblox ได้มีแสดงเทคโนโลยี Meta แบบใหม่ map ที่ดังในปีนี้ ปี สองพันยี่สิบสอง เกม Doll เกมที่ดังที่สุดในตอนนั้น ซึ่งไม่ว่าใครก็ไม่มีใครหน้าไหนที่ไม่รู้จักเกมนี้ เกมสยองขวัญแนว Puzzle Horror สุดยอดฮิต Evade เกมในตำนานที่สมัยยุคล็อกดาวน์ก็ยังมีคนเล่นมากมายรวมถึงผมที่เปิดเพลงฟ้องแล้วก็เล่นไปด้วย oh my god แม่งโคตรตำนานเลยทุกคน Rainbow Friends เป็นเกมแนวที่ค่อนข้างสนุกผมเห็นพี่แดงฟอร์ชิงหรือพี่กระชาเล่น ผมก็ไม่ได้เล่นมันจริงๆหรอกว่ามันคืออะไร แต่ว่าเกมนี้มันเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง horror บวกการ์ตูนที่มีสีสันหลากหลาย ปี สองพันยี่สิบสาม Roblox เติบโตมากขึ้นจาก Creator Economy เศรษฐกิจของ Roblox เกมเลโก้โอ้โห ฟีเจอร์เด่นของปีนี้ Roblox เอ ไอ Code Assist ระบบผู้ช่วยในการเขียนโค้ด เครื่องมือสำหรับช่วยนักพัฒนา เริ่มมีการใช้โฆษณาในเกม กลุ่มนักพัฒนาทำหารายได้ได้เต็มตัว map เกมดังในปี สองพันยี่สิบสาม Combat Warrior แนว พี วี พี โหดๆตีแบบเลือดสาดสุดน่ากลัว A Dirty Trip ซึ่งตอนนี้ผมไม่คาดคิดเลยว่ามันจะผ่านมา สอง ปีแล้ว เกมผจญภัยแบบ Open World แนวเก่าๆ แล้วก็บั๊กโคตรเยอะเลย The Strongest Battleground เป็นเกมแนวต่อสู้อนิเมะสุดตึง ซึ่งผมก็เล่นกากมากเกมนั้น ปี สองพัน พันยี่สิบสี่ Roblox ดัน Creator เอ ไอ แบบรูปแบบ ซึ่งปีนี้จะมีการเกี่ยวกับการสร้าง เอ ไอ Chatbot เอ็น พี ซี ที่พูดใน map อย่างสมจริง เริ่มใช้อะไรต่างๆ ที่สามารถสร้างใบหน้าหน้าผมได้แบบสมจริงโดย เอ ไอ เกมและ map ดังในปีนี้ก็คือ Anime Class Simulator Anime Dungeon Fighter ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปีที่ผมไม่รู้ว่า map ไหนเป็น map ที่ดัง แต่ตอนนี้ที่เห็นได้หลักๆก็คือ Dead Rail Alpha เลยแหละ ซึ่งมีคนเล่นปัจจุบันอยู่ สามแสน คน และทุกคนล่ะคิดว่า map ไหนปัจจุบันตอนนี้ดังที่สุดแล้วว่าปี ยี่สิบห้า ของปีนี้นั้นจะมีอะไรพิเศษบ้าง ทุกคนคิดว่ายังไงก็ลองลงมาเม้นดูกันได้นะครับ และตามที่เห็นผมจะมาแสดงความ nostalgia ของเมื่อก่อนให้ทุกคนได้เห็นเอง ต่อจากนี้เชิญหลับตาและนึกว่าตัวเองนั้นเป็นเด็กน้อยที่กำลังเล่น Roblox เป็นครั้งแรกแล้วกันนะ ถึงแม้คลิปนี้จะพูดไม่รู้เรื่อง แต่ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณที่รับชมครับ See ya.